ความรุนแรงของปัญหาการเมืองที่เกิดขึ้นเป็นระลอกไม่อาจทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นไทยแกว่งตัวได้หากปัญหาที่เกิดไม่ได้มีความรุนแรงมากนักและปัญหาการเมืองที่เรื้อรังมานานทำให้นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศรวมทั้งนักลงทุนสถาบันเริ่มชินกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับโดยโบรกเกอร์ประเมินปัจจัยทางการเมืองเป็นผลกระทบระยะสั้นเท่านั้นแต่หลังจากนี้ยังจะต้องติดตามการตัดสินใจการลดปริมาณ คิว อี ของเฟดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่น อาเบโนมิกส์ และการลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจจีนที่ส่งผลให้นักลงทุนต่างชาติยังชะลอการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอยู่ครับขณะเดียวกันตลาดหุ้นไทยมักอ่อนไหวตามทิศทางเศรษฐกิจในประเทศและต่างประเทศเป็นหลักครับที่มักจะมีเหตุการณ์ต่างๆจนทำให้เกิดการช็อกตลาดในบางครั้งถึงแม้ว่าตลาดหุ้นไทยจะขึ้นขึ้นลงลงเป็นระยะตามปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เข้ามากระทบแต่พื้นฐานเศรษฐกิจไทยยังดีครับกำไรของบริษัทจดทะเบียนยังเติบโตได้อยู่ในระดับที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ดัชนีหุ้นไทยในปีนี้จะอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดครับ
ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะว่ามันไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะ
ความหมายคือมันไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเมืองก็ดูจะค่อยๆลดความร้อนแรงลงไปนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมอาจจะเกริ่นไว้ตอนต้นก่อนนะครับ โดยสถิติที่ Financial Cyrus เราเก็บข้อมูลมาเนี่ยนะครับ ถ้าการเมืองมีปัญหานะครับ ก็เป็นจังหวะที่จะเข้าช้อนซื้อหุ้นได้นะครับเพราะเราเชื่อว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะเดินตาม
ค่ะ
จี ดี พี นะครับ
ส่วนเป้าหมายในปีนี้ยังคงมองเป็น พี อี สิบหก เท่าอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็แปลว่า พี อี สิบหก เท่าคูณ หนึ่งร้อยสองจุดห้า เข้าไปเนี่ย ก็ตีต่างว่าเป้าหมายของดัชนีก็ยังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ผมก็ยังเชื่อว่าจาก
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ยังมีโอกาสตีกลับขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้ โดยปัจจัยสำคัญแล้วตอนนี้คงไม่ได้หวังพึ่งพาสภาพคล่องส่วนเกิน อย่างที่เราเคยได้รับเมื่อช่วง สอง ปี รวมถึงต้นปีที่ผ่านมาคำว่าสภาพคล่องส่วนเกินก็เป็นผลมาจากการที่นักลงทุนต่างชาติเอาเงินเข้ามา แต่ตอนนี้เงินเขาออกไปนั่นหมายความว่านับจากนี้เราอาจจะถูกขับเคลื่อนด้วยผลกำไรตลาดอย่างแท้จริงนะครับ
ค่ะ
แล้วตัวขับเคลื่อนอาจจะเป็นอยู่สองพวกด้วยกัน นั่นคือพอร์ตโบรกเกอร์
ค่ะ
พอร์ตโบรกเกอร์มีโอกาสเป็นพระเอกสูงมาก คือพวกนี้จะซื้อซื้อขายขายเป็นนิดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะซื้อเก็บสะสมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก่อนนั้นต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นนักลงทุนสถาบันในประเทศ น่าจะเป็นตัวช่วยอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
เทคนิคที่ดีคือการลงทุนแบบเลือกหุ้นรายตัว
ค่ะ
หยุดหยุดเลือกหุ้นแพง เลือกหุ้นที่ปลอดภัยมีการเติบโตแล้วก็ไม่แพงนะครับ ผลตอบแทนของดัชนีเรามองอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ในช่วงที่ไม่อาจพึ่งพาเงินลงทุนต่างชาติ เราสามารถกลับมามองปัจจัยขับเคลื่อนในไทย ทั้งพรบกู้เงิน สอง ล้านล้านบาท การเปิดโลกทีวีดิจิทัล และการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวในประเทศ ที่จะหนุนนำการเติบโตเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ครับ